เพราะเนี่ยนะครับความอ่อนแอของรัฐบาล ฝ่ายค้านไม่ทำหน้าที่ บ้านเมืองมันเดินมาถึงจุดนี้ และตลอดระยะเวลานับตั้งแต่การประทะที่ช่องบก เราไม่ได้เห็น ซึ่งการเตรียมการความพร้อมแห่งชาติจากรัฐบาล ซึ่งถ้าเป็นรัฐบาลที่มีแนวความคิดเนี่ยนะครับจะต้องป้องกันเหตุ มีมาตรการ1 2 3 4 5 6ถ้าไม่เกิดก็ไม่ต้องใช้เกิดก็พรึบทันที จนกระทั่งณบัดนี้ ในช่วงเช้าเนี่ยนะครับรักษาการนายก ยังมีหน้ามาบอกกับสื่อมวลชนว่าอย่าเรียก ว่าการประทะ อยากให้เรียกว่าหม้อสุกี้ยังไง คือแต่ละอย่างคือทำเนี่ยนะครับถ้าพูดแล้วไม่สบายรูหูคนไทยนะ เงียบปากไปไอ้บิ๊กอ้วน เพราะฉะนั้นผมเรียนกับพี่น้องว่า พวกเราทุกคนที่อยู่ณที่แห่งนี้ ไม่มีใครกระหายสงคราม แต่เราต้องมีหน้าที่เนี่ยนะครับปกป้อง มาตุภูมิของเรา บูรณภาพแห่งดินแดนของเรา นี่ถือว่าเป็นสิทธิ์ เพราะฉะนั้นในวันที่ประเทศไทยโชคร้ายจากรัฐบาล ที่ไร้ประสิทธิภาพณวันนี้ยังคิดเรื่องงบประมาณ